GM แจกท่าใหม่รับยังไง ไปดูกันเลยครับก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ยังมีคนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมสูงถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใครที่ยังมือว่างๆอยู่สามารถกดติดตามให้ผมได้นะครับ และอย่าลืมนะครับเคาะหน้าจอให้ผม2ทีและกดติดตามไปดูกันเลยครับไปเอาละเว้ยทุกคนนี่ผมได้ละท่า login นะครับโอ้โห GM ใจดีนะครับ แจกผมก็รับมาวันที่ 4 แล้วนะครับแรกกะจะทำคลิปตั้งแต่วันแรกแหละแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่นะครับท่าเป็นอย่างนี้เนาะ นี่จะ นั่นแหละใครที่ได้มาแล้วก็มาเม้นบอกกันหน่อยนะสำหรับท่านี้นะครับท่านี้ต้องเข่าอะไรก็ไม่รู้นะครับรับท่าสะบัดแขนกระแทกเข่าไปคลองนะครับนี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมได้แล้วครบแล้วด้วยโอเคอย่าลืมไปรับกันนะครับน้องๆคนที่ยังไม่รู้หรืออาจจะลืมดูนะแต่ผมว่าน่าจะดูกันหมดแหละก็ลองเข้าไปรับกันดูได้นะ login แค่4วันก็ได้แล้วนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไป ใครที่ได้แล้วก็เอามาแอคกันด้วยเม้นแม่วันนี้เป็นวันเด็กนี่นาลืมไปเลยนะทุกคนนะใครไปเที่ยวที่ไหนมาเม้นบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะนั่งอ่านแล้วกดหัวใจให้โอเค bye bye